ญาตคำถามสุดท้ายได้ไหมคะว่า ใน รัฐธรรมนูญเนี่ยมีกลไกใหม่ที่ออกมาค่อนข้างเยอะในส่วนของตัวท่านเองเนี่ยจะรับตำแหน่งอะไรใน องค์กรใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นตามรัฐธรรมนูญไหมคะ
เอาให้แก้ปัญหา วันนี้ให้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะคุยกันที่หน้านะไม่ต้องกังวลหรอก ไม่เป็นไร ถามได้ผมไม่โมโหอยู่แล้ว ก็เคินไม่ต้องกลัวท่านอยากให้ประเทศชาติดีขึ้นไหมท่านอยากให้ประเทศปลอดภัยไหมท่านอยากให้ประเทศชาติเนี่ยมันทัดเทียมคนอื่นเขาได้บ้างไหม หรือถ้าอยากจะเป็นอย่างอยู่แบบนี้ก็อยู่ที่ท่าน อยู่ที่ประชาชนทั้งประเทศจะเอายังไง ถึงเวลาผมอาจจะถามก็ได้แล้วประชาชนเขาต้องการอะไรไปถามให้ผมหน่อยสิ ฮะ ถามให้ผมไหมพรุ่งนี้สมจิตไปถามสิ ถามออกหน้าหนังสือพิมพ์ของคุณน่ะว่าประชาชนต้องการอะไร นะต้องการประชาธิปไตยต้องการการเลือกตั้งต้องการเสรีภาพอย่างไร้ขอบเขต ก็เอาสิไปถามเข้ามาผมจะดูให้ว่าจะทำยังไง เอาคนอื่นบ้าง
การทำประชามติไหมคะว่า
อะไรนะ
ถ้าอย่างนั้นรัฐบาลทำประชามติไม่ดีกว่าเหรอคะ
ก็ประชามติเขามีเรื่องประชามติรัฐธรรมนูญไง นี่ผมพูดถึงไอ้คุณมาไล่ผมจิ๊กจิ๊กจิ๊กอยู่เนี่ยคุณก็ไปถามดูกันแล้วกัน มันยังไม่ใช่เรื่องของผมนะ ทำไม มีกฎอัยการศึกแล้วมันเป็นยังไงวันนี้เดือดร้อนอะไร ตอบสิสื่อตอบสิคุณ เดือดร้อนอะไร มีใครไปจับคุณไปติดคุกไปขังไปอะไรไหมคุณก็ว่าผมโกงผมโกงมีใครทำอะไรคุณไหม
มันไม่ใช่เรื่องว่าประชาชนเดือดร้อนแล้วกดดันแต่ว่าประเด็นนี้มันถูกกดดันจากนานาชาติที่เรียนถามท่าน
นานาชาติไหนวันนี้ ฟังเธอฟังฉันวันนี้ฉันไปเจอประธานาธิบดีครับนายกรัฐมนตรีครับทุกคนประธานาธิบดีคลินตันญี่ปุ่น อะไรเกาหลี ทุกคน แสดงความยินดีบ้านเมืองอยู่สงบสุข เขาไม่เห็นติผมสักคนเลย ฮะแต่มีแต่คนบางคนเนี่ยของเราเนี่ยเอาอะไรไปให้เขาต้องมีอย่างนั้นต้องมีอย่างนี้ทำไมเราต้องให้เขาบังคับเรา แล้วถ้าให้เขาบังคับแล้วท่านทำตามกติกาเขาได้บ้างไหมท่านเคยทำไหม ที่เขาบังคับมาเนี่ย UN IUU เรื่องประมงเรื่องอะไร ไปถามคนเหล่าโน้นสมจิตไปถามมาถามให้ผมก่อนผมจะตอบถามคุณคนอื่นมีอะไรไหมพอแล้ว
ถ้าไม่ถูกกดดันทำไมต้องเปลี่ยนล่ะคะ
ทำไมนะ
ถ้าไม่ถูกกดดันทำไมต้องเปลี่ยนกฎ
ผมยังไม่ได้เปลี่ยนคุณก็ถามผมทุกวันจะเปลี่ยนไหมจะอะไรผมก็ผมจะเปลี่ยนให้ก็แค่นั้นก็คุณถามผมอะ แต่ผมเปลี่ยนหรือยังอะก็ยังนี่ ผมไม่กลัวใครทำไมต้องกลัว ผมทำเพื่อคนไทยคุณไม่ใช่คนไทยคุณไม่ต้องกันก็ไม่ต้องมายุ่งกับผม ผมทำให้คนไทยอื่นๆใครเป็นคนไทยบ้างยกมือสิ ใครเป็นคนไทยยกมือคนไทยขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
เราไม่ได้โมโหคุณ พูดสองครั้งค่ะประโยคนี้
ครับ
โมโหไหมคะท่านจากคลิป
นี่ก็ท่านก็อารมณ์เสียนะครับแล้วก็ท่านก็ตำหนิสมจิตทำนองไม่ใช่คนไทยอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งสมจิตเขามีหน้าที่ถามนี่ก็เรียนท่านตรงๆนะครับท่านก็เขาก็ยังไม่ได้ถามประเด็นอะไรเลย
ค่ะ
ถ้าเป็นผมผมจะตอบง่ายๆเลย ก็ ยังไม่ได้คิดถึงประเด็นนี้
ค่ะ
อ้าวว่ามาสมจิตว่ามาอะไรอีกทำเรื่องปากท้องกำลังทำอยู่เนี่ยโอ้มันแย่เลยอ้าวถ้าเผื่อเขาไล่ต่อไปก็เดี๋ยวจะปรับปรุงให้ดีขึ้นเอาทำไมไปไล่พ่อค้าแม่ค้าริมคลองหลอดล่ะก็บอกเอามันเกะกะบอกเอาเกะกะกับคนมีกินท่าน
ค่ะ ค่ะ
เอาน้ำหนักตรงไหนเอาเราก็ตอบไปหรือถ้าไม่ตอบก็บอกเดี๋ยวกลับไปคิดก่อน
ค่ะ ค่ะ
หรือกลับไปเตรียมก่อนก็ทำไมไม่เห็นต้องไปแล้วก็ต้องไปบอกว่ามันเป็นคนไทยหรือเปล่าไม่ใช่คนไทยนี่ผมก็แหม ดูแล้วก็ ท่านต้องไปทำอย่างอื่นนะท่านจะมาเสียเวลาอย่างนี้ทำไมเนี่ยผมไม่เข้าใจ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวไปดูอีกอันหนึ่งถาปณีโดนเหมือนกันช่อง 3ไปดูกับถาปณีหน่อย
ค่ะ
ผมเข้าใจแล้วทำไมรัฐบาลที่ผ่านมาไม่ทำ จะให้ผมทำทุกอย่างเลยให้เสร็จในเวลา แป๊บเดียวแล้วก็ไล่ผมไปมันได้ที่ไหนแล้วก็เจรจามาตลอดพูดคุยกันอยู่เนี่ย ทำไมจะเกิดเหตุไหมถ้าตีข่าวนี้ออกไปเกิดอะไรรู้ไหม ปัญหาการค้ามนุษย์IUU แล้วถ้าเขาไม่ซื้อปลา200,000 กว่าล้านเนี่ยคุณรับผิดชอบกันนะตีข่าวเนี่ย มีอะไรผมก็ฟังอยู่แล้วก็มาพูดมาบอกเจ้าที่วันนี้รัฐบาลรับฟังปัญหามาพูดก่อน ถ้าไปตีอยู่แบบนี้มันเหมือนกับว่าประเทศไทยใครเสียประเทศไทยเสียไหมหรือผมเสีย คนไทยทั้งประเทศเสียหายนะผมบอกได้จริง หาพนีนะ มาหาเจ้าที่ครับ ไปพูดอยู่ด้วยอยู่ข้างนอกมันได้อะไรขึ้นมา ถ้าผมทำผมไม่ได้ทำเพราะถาปณี ผมทำเพราะว่าผมจะทำรู้หมดอะใครอยู่ที่ไหนยังไงผมถามว่ามันง่ายไหมล่ะอันที่หนึ่งอันที่สองผิดกฎหมายหรือเปล่า ไม่ยอมรับอะไรสักอย่างเลยแล้วจะเอาแต่สิทธิเสรีภาพจะไปไหนก็ได้ไง จะไปประเทศโน้นประเทศนี้ก็ได้โดยที่ไม่ต้องมีใบอนุญาตหรือเปล่า
ค่ะก็เป็นคลิปที่พูดถึงคุณถาปณีนักข่าวช่อง 3 ที่ไปทำข่าว แล้วก็คุณพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็บอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยกรณีของคุณถาปณีเนี่ยไม่ได้อยากให้ไป อยากให้มีอะไรเนี่ยก็ให้มาพูดกับท่านดีกว่าไปเสนอข่าวหรือไปทำข่าวแบบนั้น
เขาอาชีพทำข่าวแล้วเขาไปพูดกับท่านท่านจะพูดกับเขาไหมอ่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
ท่านมีเวลาที่ไหนเฉพาะท่านเป็น
ค่ะ
เขาเรียกอะไรประธานคณะกรรมการก็ประมาณไม่ต่ำกว่า30คณะ
ค่ะ ค่ะ
ประชุมวันละชั่วโมงก็ เกิน24ชั่วโมงอีกเพราะท่านเป็นประธานเกือบทุกคณะประธานบอร์ดข้าวประธานบอร์ดนี่บอร์ดนั่นบอร์ดโน่นบอร์ดอะไรโอ้โห
ค่ะ ค่ะ อืม
สารพัดจะเป็นท่านตั้งคณะกรรมการมากที่สุดในโลกมั้งผมว่า
ค่ะ ค่ะ
แล้วคณะกรรมการที่ท่านตั้งเนี่ยยังไม่เห็นเป็นรูปเป็นรอยเลยเอาไปดูจะอย่าว่าแต่นักข่าวไทยเลยนักข่าวต่างประเทศท่านก็รู้สึกเกรี้ยวกราดเหมือนกันเอาเราไปดูนักข่าวต่างประเทศกัน
ค่ะ ก็โดนเหมือนกัน ค่ะ
Concerned that it is undemocratic.
Undemocracy.
Undemocratic.
Why not?
Could you acknowledge that if you proceed with the constitution as it's been drafted, Thailand will not have true democracy?
เขาบอกว่าเขาบอ
เป็นความหวาด
What is your true democracy?
กว่า
What?
True democracy is where people can go and have a fair and free vote. They vote for who they want to rule the country. The draft constitution doesn't have an elected Senate, which will mean there is no true
You worry about the new constitution. Understand?
democracy in Thailand.
Understand?
Do you acknowledge that there will not be true democracy in Thailand?
Do you know? Do you know? I know that. I know that. I know everything.
เขาถามว่าท่านจะ
Because
ค่ะ
ตามเสลดตามเสลด
ใหญ่ให้เป็นประชา
ท่านรับทราบไหมคะว่าถ้าเกิดรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ร่างมาแล้วเนี่ยประเทศไทยจะไม่เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงในการใช้รัฐธรรมนูญฉบับ
ผมนึงถามกลับไปผมเข้าใจ ผมตอบถามเขาว่าประเทศในมุมมองเขาคืออะไร
ว่า
ก็คือการมีเสรีภาพไปไหนมาไหนผมก็ไม่ห้ามแล้วนูนนี่แต่มันต้องปฏิรูป How can we reform my country? Because many things must be special, but not to อะไรนะจำกัดอะ
Limit.
ฮะ limit
Limit.
the เกี่ยวกับ freedom or anything. I try to make you understand นะ Many many country in ASEAN understand me because ASEAN is not the same, but the หลักการแก่นแท้แล้ว
Principle.
Principle of democracy, I know that, but must be ติดกระดุมให้ผิดให้ถูกอะที่ผ่านมาเนี่ย Thailand is a look like a shirt and the button like this, the wrong maybe เนี่ยอย่างเงี้ยติดผิด In Thailand not only this, maybe shirt and trouser.
ติดกระดุมผิด
So
เสื้อมันติดกระดุมกางเกง
you acknowledge that you will not deliver true democracy to Thailand, which is what many people in Thailand are arguing for.
Many people who
There are people in Thailand who are arguing for democracy.
not non people in Thailand, you know about that, the election, someone don't want to election, you know that? No, you know that?
Do you want an election? A free and fair election?
When I move forward by อะไรอะไรวะ road map, I walk with my people and international. Maybe you must know about the many problem in Thailand. You know about it?
Do you understand that the international community is very concerned about the path that you are going down in relation to the Constitution and an election?
Okay.
Okay. Thank you very much.
ค่ะนี่ก็เป็นคลิปที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์นักข่าว ABC News ของออสเตรเลียค่ะ ก็พูดภาษาไทยปนภาษาอังกฤษก็คนที่อยู่รอบๆ ก็ช่วยกันคิดคำนะท่านก็หันมาถามตลอดคำนี้อะไรวะคำนี้อะไรวะอยู่อย่างนี้ตลอดการสนทนากับนักข่าวค่ะ แล้วก็มีหลายคำถามที่เช่นคำถามเนี่ยเขาบอกว่าคุณยอมรับไหมว่านั่นไม่ใช่ประชาธิปไตยที่แท้จริงพลเอกประยุทธ์ตอบว่าผมรู้สิผมรู้ทุกอย่าง แล้วก็อีกคำถามหนึ่งเขาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นคุณยอมรับไหมว่าคุณจะไม่ยอมมอบประชาธิปไตยให้กับคนไทย ซึ่งหลายคนในประเทศไทยต่างเรียกร้องใช่ไหมพลเอกประยุทธ์ตอบว่าหลายคนแล้วใครล่ะ ค่ะก็เป็นสองคำถามที่แบบหลายคนก็พูดถึงสองคำถามนี้กับคำตอบของพลเอกประยุทธ์
คือท่านต้องเตรียมตัวนะครับผู้สื่อข่าวต่างประเทศเนี่ยเขาทำการบ้านมาแล้วผู้สื่อข่าวท่านเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าคำหนึ่ง ที่เขาแนะนำท่านนายก
ค่ะ
คือท่านนายกหันไปถามว่าหลักการ อะไรเขาตอบว่า
ค่ะ
principle แต่ไม่ได้ยินเสียงครับว่า
ค่ะ ค่ะ
principle
ค่ะ
นะเขาบอกให้เลยแล้วก็ที่เขาถามก็ไม่มีอะไร true democracy
ค่ะ
เขาค่อยๆพูดเลย true democracy เห็นไหมครับ
ค่ะ
principle เขาพูดช้าๆให้นายก นั่นเลยท่านตอบเนี่ย แหมผมก็เป็นห่วงภาพพจน์ของนายกเมืองไทยนะ
ค่ะ
แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับท่านตอบยังไงในฐานะเป็นคนไทยก็ยังนับถือท่านนะครับจะเป็นยังไงผมก็นับถือท่านแหละเพราะท่านเป็นนายก
เดี๋ยวท่านถาม เดี๋ยว <laughs> ค่ะเดี๋ยวพลเอกประยุทธ์ถามนะว่าเป็นคนไทยหรือเปล่า <laughs> ไหนคนไทยยกมือขึ้นสิ
แล้วก็มันก็จะถามไอ้นันโดนไอ้สมจิตเนี่ยสมจิตก็โกรธเลยอ่ะโอ้โห
ค่ะ ค่ะ ไม่ใช่คนเดียวที่ถามนะคะ
นะครับ
พลเอกประวิตรก็ถามนักข่าวค่ะว่านั่นเป็นคนไทยหรือเปล่า
อ้าว เอางั้นเราไปดูประวิตรกันบ้าง
ค่ะ
คราวที่แล้วที่คุณประวิตรดุนักข่าวเอ๊ะ
ค่ะ
รัฐบาลชุดนี้ทำไมมีปัญหากับนักข่าวซึ่งผมไม่เข้าใจเขาทำหน้าที่ของเขาเอาไปดูกันครับ
ค่ะ ค่ะ
มีหรือเปล่าอ่ะ
ก็คิดได้หลายอย่างค่ะ
เอาคิดยังไงกี่อย่างคุณบอกมาได้หลายอย่าง
ก็มีทางที่ประชาชนมองว่า
อะไร
ผู้ก่อการทำเองกับ
ใครทำเองใครทำเองคุณจับให้ได้ดิคุณพูดอย่างนี้ฮะพูดได้ไงวะฮะ
ภาครัฐสั่งให้มา
ใครทำเองพูดไงพูดไงใครทำเอง
อ๋อไม่ค่ะหมายถึงเป็น
คิดก็ไม่ได้ ผมเป็นคนรักษากฎหมายไปทำเองบ้าแหละ พูดอย่างนี้เสียหาย
ใจเย็นนะใจเย็น
แล้วไงอ้าว
แล้วไงไปวงแตกไป
บางที สื่อเนี่ยเขาก็อยากจะซักลงไป
ซักยังไงซักนี้ได้ไงซักนี้ไม่ได้พี่เสียหายครับ
ท่านใจเย็น
แล้วผมเป็นผู้รักษากฎหมายแล้วถามว่าผมเนี่ยจะไปทำเอง มีที่ไหน
สถานการณ์ตอนนี้มันเพิ่มขึ้นหรือมันเบาลง
เบาลงพี่ถ้าไม่เบาลงมันก็จะสงบอย่างนี้ไหมพี่ต้องสงบต้องดูผมก็ดูหมดนะ ถ้าผมไม่ดูหมดนะผมจะจับไอ้คนที่มันนั่นได้เหรอผมมีคนเฝ้าหมดนะทุกที่อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ไปเฝ้าไอ้ทางเนี้ย โอเคครับ ถามอย่างนี้เอ้ย
ค่ะก็ชุนเฉยถึงคนค่ะ
นี่ จากคราวที่แล้ว นี่ทำไมเหมือนกันทุกท่านเลยนะครับ อ๋อ
คือช่วงนี้อากาศร้อนค่ะท่าน
แหมเอาแล้วไปดูคุณประวิตรอีกมีอีกอันนึงนี่
ค่ะมีอีกอันนึงค่ะ
เรื่องกฎอัยการศึกเอาไปดูกัน
ค่ะ
นะคุณไปละเมิดยังไง เขาไม่ทำอะไรคุณนะ ไม่ทำ คุณดีไม่ทำอะไรเลยนอกจากคุณ ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งไม่ปฏิบัติตามกฎหมายก็จะต้องถูกลงโทษนะครับเท่านั้นเอง ก็ปกติแล้วคุณมั่นใจยังไงว่าปกติ คุณมั่นใจยังไงคุณตอบผมดิ คุณว่าไงพรุ่งนี้ไม่มี ฮะ ตอบผมเนี่ย พรุ่งนี้จะไม่มี เรื่องไม่มีราวไม่คุณมีคนออกมาไม่มีคนออกมาต่อต้านคสช มีไหมคุณว่ามีไหม คุณว่ามีไหม เอาก็ยังมีอยู่ ยังแตกแยกอยู่ยังมีอยู่ก็เราพยายามที่จะให้ลดไปเรื่อยๆตอนนี้ก็ลดไปเยอะแล้วนะครับ
ค่ะก็อันนี้ก็เป็นคลิปที่พลเอกประวิตรก็ได้พูดถึง มาตรา 44 ซึ่งบอกว่าเป็นกฎหมายที่ดูแลควบคุมความเรียบร้อยไม่ได้เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนแต่อย่างใดนอกจากบุคคลนั้นเนี่ยกระทำความผิดแล้วก็พูดถึงกรณีต้องขึ้นศาลทหารอีกหนึ่งเรื่องก็บอกว่าต้องทำความเข้าใจว่าเป็นคดีที่เกี่ยวกับความมั่นคงและก็การหมิ่นสถาบันนักข่าวก็ถามต่อไปว่าเอ๊ะแล้วบ้านเมืองจะปกติดีเนี่ยทำไมต้องใช้มาตรา 14 ก็ท่านก็โมโหขึ้นมาเลยค่ะ
ก็เสียงไม่ค่อยชัดแต่เราอ่านให้ฟังแล้วไปดูรูปอีกอันหนึ่งที่แฟนๆเราถามมามากเลยว่า
ค่ะ ค่ะ
ทำไมพระสุเทพ ถึงมีบอดี้การ์ดถือปืนกลอยู่
ค่ะ
แล้วไม่ผิดกฎหมาย
ใช่คือลูก
อย่างนั้นเราถือมั่งได้ไหม
นั่นสิคะ
เอาไปดูรูปหน่อยไปดูรูป
ค่ะ
นั่นแหละครับ นี่แหละครับนี่แหละครับถือปืนกลอย่างนี้เลยอยู่ข้างหลังเลยบอกไม่ผิดกฎหมายแล้วก็บอกว่าเขาส่งมาเองไม่รู้ท่านไปไหนก็แต่มีแต่คนส่งแล้วถือปืนกลคุ้มกันอย่างนี้ผมว่า
ค่ะ
อันเนี้ยถ้า พระสุเทพเป็นกังวลว่าไปแล้วคนจะทำร้ายก็อย่าไปปรากฏตัวมาเลยครับเพราะว่าท่านถือ
ค่ะ
ให้ บอดี้การ์ดหรือว่าชุดคุ้มครองหรือว่าการ์ดอะไรแล้วแต่ท่านจะเรียกนะถือปืนกลอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ อืม
ภาพพจน์กับประเทศมันจะเสียหายนะครับ
ค่ะ
ว่าวันนี้ท่านได้รับสิทธิพิเศษอะไรจากประเทศไทยโดยถือปืนกลคุ้มกันแล้วมันก็จะโยงไปถึงเมื่อสมัยที่เรามีการประท้วงกันว่าตกลงต่างฝ่ายต่างมีอาวุธอะดิ
ค่ะ ใช่แล้ว
อ้าว
นี่ไม่ใช่ปืนเขาบอกว่าเป็นปืนกลอูซี่และปืนทราโวที่เอามาถือกันแต่ว่า
อ้าว อ้าว
ภาพนี้เป็นภาพเผยแพร่จากบก.ลายจุดเขาก็บอกว่าเอ๊ะเนี่ยมัน
เออ